I T Corner.
ค่ะ ก็มาถึงช่วง ไอ ที อัปเดตกันแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Up Up In In ที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้น In Trend อยู่เสมอค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ในที่สุด Microsoft ก็ได้ออก Skype for Windows Phone เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งเป็นเวอร์ชันสมบูรณ์ ซึ่งออกมาแทนเวอร์ชันทดสอบ และได้เปิดให้ทดลองดาวน์โหลดไปใช้งานกัน ในงาน Mobile World Congress สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาครับ อย่างไรก็ตาม ประเด็นที่ทำให้ผู้ใช้หลายคนไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่กับ Skype บน Windows Phone นี้ ก็คือ ตัวแอปพลิเคชันจะไม่ยอมให้ผู้ใช้โทรออก หากในขณะนั้นเปิดใช้งาน Skype อยู่ สำหรับสาเหตุของการทำงานในลักษณะดังกล่าว ตัวแทนของ Skype ออกมายอมรับแล้วว่า เป็นผลมาจากความแตกต่างของการทำงานของ Skype กับระบบปฏิบัติการ Windows Phone ซึ่งการมีข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีในลักษณะนี้ ทำให้ Windows Phone ยิ่งต้องได้รับการพัฒนาให้ทันกับคู่แข่งอย่าง iOS และ Android ครับสำหรับ Skype เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ บน Windows Phone นั้นมีการพัฒนาขึ้นมาเล็กน้อย โดยในส่วนที่โดดเด่นก็คือความสามารถในการค้นหาและเพิ่มคอนแทคใหม่ๆ ในส่วนอื่นๆ ก็จะเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดของการทำงาน และการเปิดการทำงานที่เร็วขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนหน้านี้ รวมไปถึงการเพิ่มความสามารถในการเรียกสายโทรศัพท์บ้านด้วยครับเนื่องจาก Microsoft เป็นเจ้าของ Skype ทำให้หลายฝ่ายต่างคาดการณ์กันไว้ว่าการเชื่อมบริการระหว่างแอปพลิเคชันกับระบบปฏิบัติการจะดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อ Windows Phone แปด ออกมา อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาดังกล่าว Skype จะยังคงเป็นแอปพลิเคชันที่แยกต่างหาก ซึ่งจะต้องดาวน์โหลดมาติดตั้ง ไม่ได้ติดมากับระบบปฏิบัติการแบบ Internet Explorer นะครับ